สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ น้องหวานกับพี่โอมีรถเข้าใหม่มานำเสนอกันเลยนะจ๊ะพี่โอจ๋า
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max เครื่อง สองจุดห้า เนาะ
ใช่ค่ะคันนี้
ราคาเท่าไหร่คะคันนี้
คันนี้นะคะราคาตัดสดอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ มีประวัติการผ่อนสินเชื่อคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์กันได้เลย หรือถ้าไม่มีประวัติดาวน์แค่ แปดพัน บาทเท่านั้นจ้า
มา เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ด้านหน้ากระจังหน้าของเขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับกระจังหน้าเนาะตาไฟอาจจะเห็นมัวนิดนึงนะ เดี๋ยวน้องหวานกับพี่โอให้เขาจัดการทำความสะอาดให้เลย เพราะว่าเป็นรถบ้านเพิ่งเข้ามาใหม่
เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆอีกแล้ว
ดูจากดูจากอะไรนะโคน <laughs> ใช่แล้วค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบสาม กันเลยค่ะ ทุกคนค่ะเป็นรถปีสองพันสิบสาม
ใช่แล้วค่ะ
เนาะ
มา
แม็กนะคะ เป็นแม็กอันรอยจากศูนย์
อันรอย
isuzu เลยนะคะ เป็นแม็กอัลลอยจากศูนย์นะคะ ยางนะ เดี๋ยวเราจัดการให้เลย
จะเปลี่ยนให้ทั้งหมด
สี่เส้นค่ะ
สี่เส้นเลยทีเดียว
ออกรถป้ายแดงนะคะ ได้แม็กใหม่ยางใหม่ เดี๋ยวออกรถกับน้องหวานกับพี่โอนะ ได้แม็กใหม่ยางใหม่เช่นกันนะคะทุกคนค่ะ
ได้แม็กใหม่เหมือนกันใช่แล้วค่ะ
กระจกมองข้างของเขานะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้เลย คันนี้นะ เป็นตัว Highlander นะคะ เพราะว่าเขามีบันไดมา ขึ้นง่ายๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ
ออกขึ้นชั้นสอง
ใช่ <laughs> ขึ้นชั้นสองชั้นสามค่ะ เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยหรือ
ใช่แล้วค่ะ มา
สวยๆเลย ตาไฟก็คือด้านหลังก็คือสวยมากๆ และที่จับก็เป็นโครเมียมเลยนะคะ
ใหม่มาก
ทุกคนค่ะ ที่จับของเขาเป็นโครเมียม ไฟเบรกดวงที่สามของเขานะคะ อยู่ด้านบนเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสำหรับคันนี้เนาะมีประวัติการผ่อนเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์กันได้เลยสวยๆ
ใช่แล้วค่ะ ฟรีดาวน์เลยนะคะ
เป็น
ใช่ค่ะ
รถสวยๆนะ
จัดฟรีดาวน์ให้เลย
ใช่ค่ะสำหรับออกรถกับเรานะบอกเลยนะว่าออกได้ทุกอาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรค้าขายนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการออกง่ายมาก
ออกง่ายอนุมัติไว
ๆ ใช่ค่ะ มีแค่บัตรประชาชนหนึ่งใบก็สามารถ
ก็ออกรถได้
ใช่ค่ะออกรถได้จัดไฟแนนซ์รู้ผลเครดิตภายใน
ใช่แล้วค่ะ
ห้า นาทีเลยค่ะทุกคนค่ะ
ใช่แล้วจ้า
คันนี้นะเป็นรถปี สองพันสิบสาม
สิบสาม
กันเลย ผ่อนเบาๆ ผ่อนแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เนาะผ่อนแค่
ใช่แล้วค่ะ
เก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรจ๊ะ
อ่า จองกับเราสองคนนะคะ จองเพียงแค่ห้าร้อยบาทนะคะ ของแถมมีอะไรบ้างคะ
รับรถนะคะ ได้รับทองไปเลย และมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้าน จัดส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านบอกเลยนะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ถ้าลูกค้าได้โปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ วันรับรถรับทองด้วย แล้วก็เงินจองห้าร้อย
ใช่แล้ว
บาทหวานคืนให้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
หรือถ้าไม่มีประวัติการผ่อนดาวน์แค่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนค่ะ อยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ โทรหาน้องหวานที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดแปด หกห้าเก้าห้า จ้า
โทรหาโอนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง สี่ เก้า สี่ ห้า หก นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นเกษตรสองไร่ก็ออกรถได้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ใช่อ่าออกง่ายๆเลยนะคะสำหรับพี่น้องชาวเกษตรอยากได้รถแคปไว้ไปวิ่งอ่อเดินทางไปเที่ยวไปไหนมาไหนได้สบายเลย
ใช่แล้ว ออกได้ทุกอาชีพ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วจ้า
อยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องหวานกับพี่โอด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจาก
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ